กูไม่ไหวกูไม่ไหวกูถอยเลย แบทแมนตายแล้วป่าปอบ ไม่เรื่องเลยแบทแมนตายอีกแล้วฟาร์มอะไรวะเนี่ย ตายสามตัวเลยไอ้เหี้ยเดินตลาดเหรอวะแบทแมนอะเฮ้ยกลับบ้าน
What the heck?
เฮ้ยแบทแมนตายอีกแล้วจะเลินเนอะแบทแมนตายสี่ตัวมึงเลิกไป อะไรเนี่ยตังสี่พันห้าโอ้ เอ้า แบทคำกูไอ้ดูป่ากูตายห้าตัวไอ้ พ่อมึงอะ เอาแบทแมนอ๋อมึงดู โง่ทุกรุ่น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  ไอ้ไอ้ด้วยไอ้ไอ้ด้วย เอาซีเนียมา ไม่ต้องกูเล่นอ่ะ carry อะกูเล่นเอง
โอเคโอเคพี่โอเคเดี๋ยวผมเล่นเมส
เออมึงเล่นเมียดไอ้เดี๋ยวกูมานะกูรีไลฟ์กันแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บเดียว กูมีสองป่า double ป่า
มึงเมตตากูหน่อยได้ไอ้สัตว์
เรามีซีเนียลอย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปแหย่งไอ้เมดมึงอย่ามา gank lane กูพอสู้ไม่ได้หรอกเนี่ย นี่มาสู้อะไรกูวะเนี่ย กูตึงไว้เยอะดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูจะตายแล้วนะไปเลยไปเลยไปเลยมึงไปเลยมึงไปกลางเลี้ยวไม่ต้องมา gank lane กูกูไม่ได้งอนมึงแต่กูอยากวิว โอเคพี่ผมมาแล้วครับน้องๆไม่ต้องกลัวครับ เราไหวเราตึงเราตึงเราไหวเราตึงเราไหวเราตึง โอ้โหยีน่ามา มันเอาซีเนียลว่ะโอเคดีแล้วดีแล้ว เห็นไหมป่าตัวที่หนึ่งตายแต่ว่าป่าตัวที่สองยังไม่ตายเห็นไหม มันเป็นการเล่นแบบโปรลีกแบบใหม่นะครับเห็นไหมต้องงงนะมีไม่มีป่าสองตัว กูบอกแล้วกาลีมึงปั๊มบนเลยกาลีได้ยินป่ะมึงไปแก๊งแต่เลนบนไม่ได้มาแก๊งเลนกูกูเอาตังค์ เนี่ยแบทแมนตายเลยเห็นไหมมันคือป่าตัวปลอม เขาเรียกว่าป่าแบบหลอกล่อป่าจริงอยู่นี่ ไอ้แวนเกือบโดนสมจ้วยเมื่อกี้ อ่าคลิปลีกูตีใหม่กูไม่ท้อ เฮ้ยมึงตีหรอกไอ้เหนื่อยสเต็ปแวนนะรู้จักป่ะจริงชิกปุงปุง โอ้ยงี้เกือบโดนแน่ไหม อันตีดิ อืมอืมกูโดนอะไรไม่รู้เนี่ยกูจะตายแล้วถอยก่อน กูไม่ไหวกูไม่ไหวกูถอยเลย แบทแมนตายแล้วป่าปอบ ไม่เรื่องเลยแบทแมนตายอีกแล้วฟาร์มอะไรวะเนี่ย แม่งตายสามตัวเลย เดินตลาดเหรอวะแบทแมนอะข่วยเฮ้ยกลับบ้าน
What the hell?
เฮ้ยแบทแมนตายอีกแล้วจะเลินเนอะแบทแมนตายสี่ตัวมึงเลิกป่าไอสัตว์ เนี่ยไหมกูบอกแล้วพอเรามีสองป่าเราจะดีอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้ป่าตัวไหนโง่ก็เปลี่ยนป่าเลย ตัวจริงมาแล้วแม่งตัวปลอมเมื่อกี้เนี้ย มึงฟาร์มอะไรของมึงวะไม่ได้เกิดฟาร์มเงี้ย ฮะข้างข่าวบิ๊กชีลิง มึงต่อยเลยเออเนี่ยเยี่ยมีอะไรเนี่ย มาเดี๋ยวสับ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 เดี๋ยวตามนะตามนะตายนะตายเรียบร้อย ฟาร์มเดินไปตายข้างบน สองสามตัวไอ้เหี้ยปังยาอ่อน ปังยาอ่องอะไรเออ โอ้ย มึงไม่ต้องฟาร์มเลยสัตว์เวงขอไล่มึงออกกูยังไม่ได้แย่งมันเวทเลยนะเว้ย ไม่ได้เวทเวิร์ดเลยไม่ได้แย่งคีปมันด้วยอะต้นเกมอะตีคีปอะไรเป็นชาติเลยโหกูฟาร์มเร็วมึงเยอะเลย เนี่ยกูจะเกิดเนี่ยเนี่ยดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ยตังสี่พันห้าโอ้ มันไปตายรัวๆเลยต้นเกมอะมันจะยกมันจะยก โอเคหลบได้โอ้ยเพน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  เพนมั่วเพนมั่ว เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาไงวะเนี่ยเฮ้ยโดดเลยกูได้ปะ โอ้ยจะตายอยู่แล้วจะตายไปแล้ว กาเลียตีเลย อ้าวไอ้เหี้ยเป็นแมนตายอีกแล้ว ดูป่ากูตายหาตัวไอ้อาบอมึงอะ มึงดูแบทแมนกูความสมโจ้ยของมันมึงเห็นป่ะโอ้ ตังสี่พันเก้าไอ้ต้นเกมมึงทำอะไรอยู่ ไปเถอะ มึงบ้าป่ะเฮียศูนย์ห้าสี่มึงแจกเบอร์ เบอร์โทรศัพท์บ่กูยังไม่ได้แย่งคีป่าเลยนะต้นเกมอ่ะกูไปยืน carry เนี่ยกูเปลี่ยนไม่ทันเนี่ย แม่งกูรอไม่ได้แล้วว่ะ ทีนี้ไม่ได้เกิดเลยไม่รู้มึงดูเลย แม่งไม่ต้องเอาแล้วคลิปมึงอ่ะมึงเอาไปคลิปใหญ่อ่ะหัวคลิปเล็ก หัวสแต็กมึงฝากเงินให้ทีมตรงข้ามบ่ บ้าป่ะเนี่ย โอ้โหคลิปตีคลิปเล็กมาเลย เฮ้ยใครเข้าไปกันวะ เอ้า เฮียแบดคำ โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ค่อยดีเหลี่ยมนี้ ไอ้ได้เข้าอ่ะ เฮ้ยได้อยู่นั้นเนี่ยเราได้นะ เฮ้ยเพนมาเพนมาเพนจะสับกู โอเคเพนสับแล้วเพนสับแล้วตายแล้วเพนเพนตายเพนตายกูตีกูฟรีฟรี โอ้ยกระเด้งกระดอนอะไรวะ ตัน หงุดหงิดว่ะ ตีไม่ถึงไหมดิ เออ หอยไป อะไรอะไรอะไรตีน้อยเออเนี่ยกูเกิดแล้วเนี่ยแต่กูครบแล้ว หกตัว คุณกำลังทำให้มิสเตอร์นนโมโหคุณจะต้องโดน damage หนึ่งแสนกีบ จากผม ผมจะยัดลงที่รูตูดของคุณไอ้เด้ง เฮ้ยเบนเบน โอ้ตายเลยสัตว์เอาดิเอาแบทแมนโอ้ มึงดูแบทแมนกูอย่างควายเลย มันโดดมาหากูแล้วเนี่ยสับเรียบร้อยเลยอะไรของมันวะมึงดูดิ เอาเอาไอ้ดากู แพ้เหอะไอ้เหี้ย เฮ้ยหกวิหกวิหกวิ เฮ้ยมึงอย่าตายนะมึงตายแพ้นะ เฮ้ยมึงตายแล้ววะ เวียนละ ทันมาเนี่ย ทันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ โอ้แม่งเกือบตาย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยตายตายสองตายสอง อืมอืม เอามึงมาไปดูภูมิก่อนนะมาอยู่นี้ มาอยู่ภูมินี้ เอาแม่งไม่เชื่อกูอีก เอาหรอกมึงไอ้ กูไม่ตายหรอกเนี่ยมึงตายแล้วเห็นไหมกูไม่ตาย บอกแล้วกูไม่ตายหรอก ไอ้ควายแม่งโง่ชิบหายเลย เฮียแม่งโง่จริงไหมมึงดูดิกูติ๊กบอกมาแล้วนะมึงดูนะกูติ๊กบอกมันแล้วเห็นป่ะไอ้เหี้ยมึงบ้าแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยช่วยไอ้ด้า โอ้โหเฮียมึงตายได้ไงวะ จะบิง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  จะบิง จะบิงจะบิงพอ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 กูพอพอพอเออกูจะบ้าตายมึงดูเลยเนี่ยแป้ตัวไอ้ ข้องยังไม่ครบอีก ไอ้แบดโปกมันต้องมันทำเว็บบนนะเนี่ยเฮ้ยมึงไปดันข้างบนดิฮัลโหล มึงไม่ดันบนอ่ะ มันทำอะไรเลนล่างเลนล่างมันแตกแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรกันวะเนี่ยหดหี่มากเนี่ยไม่ได้แล้วถอยเลยไอ้ไอ้ดิเพนมานี่แล้ว กูมีเกิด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  อ้าวแล้วมึงไม่มาอ้าวอ้าวแล้วแบทอ้าวเฮียอะไรวะไอ้ด้าไม่มา อ้าวแล้วมึงไปบวกทำไมอ่ะอ้าวแล้วแบทแมนกูอ้าวแล้วอะไรนะ อ้าว เอ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้ควายเอ้ยแพ้เลย มึงไปทำไมวะไอ้เฮียนี่ฆ่าใครไม่เคยได้เลยฆ่าใครไม่เคยได้เลย เฮียแบทแมนคุยกูติ๊กต้องนานแล้วบอกให้มากันคลิปไอ้เฮียโง่เฮียอะไรของแม่งวะกูงงอ่ะมึงมึงเข้าทำไมวะตรงนั้นน่ะคลิปมันมาอย่างนี่แหละมึงมากันตรงเนี้ยแล้วมึงก็ไปบวกโอ้โห เฮียแม่ง เสือกจะเล่นเนี่ยอะไรอะไรของแม่งวะมึงอะไรไปเล่นเองไอ้ควายจังหวะนั้นน่ะไอ้เหี้ยหน้าโง่ไหมกูเปลี่ยนพนินไม่ทันนะเนี่ยเดี๋ยวฟิกมากูเปลี่ยนไม่ทัน เนี่ยมันตายแล้ว กูมีเกิด แต่กูตายดีแล้ว ไอ้เหี้ยดาตบดีเนี่ยต้องตบแล้ว อืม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  ไอ้เหี้ยโง่ทุกรุ่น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 ไอ้ คุยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำทำไมวะควายไปทำไม ไอ้ควายไปทำไมวะงงเหี้ยประสาทแดกอะแม่งเครื่องติดอะไรอะเหี้ยแม่งโง่ทุกรุ่นจริงๆจริงๆโง่ทุกรุ่นเลยอะ เนี่ยแล้วกู เอ็ม วี พี ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนี่กูไม่ได้เข้าป่ามึงด้วยนะต้นเกมอะรู้ป่ะ กูไม่ได้แบบ ไอ้ ไปแย่งคลิปมึงด้วยอะไอ้สัตว์เอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรงเลยมึงดูสิบตัวไอ้ต้นเกมแม่งตายสี่ตัวไปเลนบนมึงไปทำไมวะฮะพ่อมึงยืนอยู่เลนบนเลยควายแบ่งเม็ดซูเม็ดฟ้าด้วย ไปหาพ่อมึงเหรอไปหาป้ามึงเหรอแล้วแม่งขยันไปตายด้วยนะเฮียแล้วมึงเม็ดฟ้าด้วยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง กูจะบ้าตายเหี้ยอะไรของมึงวะ